สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาฝึกเขียนพยัญชนะภาษาไทยนะคะ โดยวันนี้เราจะมาทบทวนพยัญชนะทั้งหมดที่เราเรียนกันนะคะนะคะ พยัญชนะภาษาไทยนะคะกอไก่ถึงตัวหอนกฮูกเลยนะคะนะคะ มีใครยังจำได้ไหมคะว่าพยัญชนะภาษาไทยมีกี่ตัว
สี่สิบสี่ตัวค่ะ
สี่สิบสี่ตัวค่ะ
อ่ามี สี่สิบสี่ ตัวนะคะอ่าเก่งมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่า สี่สิบสี่ ตัวนั้นมีตัวอะไรบ้างนะคะ เรายังจำกันได้ดีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอทบทวนกันดีกว่านะคะ
ก็ไอ้กอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอชอช้างวิ่งหนีซอโซล่ามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลันตอปะตักหุนหันทอทานเข้ามารอทอนางมันทอหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบกคนทอทหารอดทนทอทุงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกคูกตาโต
คุณครูคะหนูไม่เห็นหน้าจอเลยค่ะ
กอเอ้ยกอไก่
ค่ะ <coughs> รอสักครู่นะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ขอไข่
อ๋อ สวัสดีค่ะลูก เห็นหน้าจอยังคะ
สวัสดี เห็นเห็นแล้วครับ
ค่ะ
เห็นแล้วครับ
อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวครูต้องสลับเปิดหน้าจอใหญ่เล็กนะคะ บางทีมันชอบดับเนาะอ่ะ
กดเรีย
เมื่อกี้นะคะเราได้รู้จักพยัญชนะภาษาไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวเรียงตามลำดับกันแล้วนะคะ เพราะว่าปกติเราจะฝึกเขียนตามการเขียนหัวเข้าหัวออกนะคะ ตอนนี้เราได้รู้จักครบทั้ง สี่สิบสี่ ตัวแล้วนะคะ อ่ะ ก็พยัญชนะนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เรียงกันเลย โดยจะมีบางตัวที่เรานะคะไม่ได้เจอแล้ว คือไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ใช้เลยแหละ แต่อาจจะมีคนนำมาใช้นะคะ ให้เด็กๆจะได้พอเห็นจะได้รู้จักว่า อ๋อ ตัวนี้คือพยัญชนะตัวนี้นะนะคะ คุณครูเหมียวก็มีโอกาสได้เห็นเขาใช้บ้างนะคะ แต่ว่าถามว่าใช้แบบเป็นปกติเลยไหมไม่มีนะคะสำหรับตัวที่คุณครูเหมียวจะบอกก็คือตัวนี้นะคะ คอขวดเนี่ยตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วไม่ใช้แล้วนะคะ ในปัจจุบัน แต่ถ้าไปเจอเขาเขียนตามป้ายร้านค้านะคะ ก็ให้รู้ไว้ว่าเสียงออกเสียงขอขวดนะคะ กับอีกตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะคะ คือตัวนี้ค่ะ คอคน คอคนนะคะ เพราะว่า คอตัวทั้งขอขวดและคอคนนะคะ มีเสียงที่คล้ายนะคะ มีเสียงตัวที่ออกเสียงแทนให้อยู่แล้ว ดังนั้นก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะคะ
ไม่ทำยังไงตุ๊กแก
ได้ใช้จริงๆแค่ สี่สิบสอง ตัวนะคะ แต่จริงๆแล้วสมัยก่อนเขามีการใช้ก็ให้เด็กๆรู้จักกันนะคะอ่ะ
ตุ๊กแก
เดี๋ยว หลังจากที่เรานะคะได้ทบทวนกันแล้วว่าเอ๊ะพยัญชนะแต่ละตัวหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ เราจะไป
ตกตู้
นะคะ เล่นเก
เยียบ
ม
แหมันก็
เกมการศึกษา นะคะอ่ะคุณครูเหมียวจะมีภาพภาพหนึ่งมานะคะ
เราที่ตกได้
ให้เด็กๆทายว่ารูปภาพนั้นนะคะเป็นพยัญชนะ
เรือ
ตัวใด นะคะ เป็นพยัญชนะตัวใด เดี๋ยวเราไปดูกันคุณครูเหมียวมีอยู่สามข้อนะคะ ถ้าคนไหนตอบได้นะคะ สามารถเปิดไมค์มาบอกได้เลย ภาพแรกนะคะ ตัวนี้นะคะ รูปอะไรเนี่ย รูปตัวอะไรเนี่ย นะคะ
ไม่เห็นภาพนะ
มีใครตอบได้ไหม
หนูก็ไม่เห็นภาพอ่ะ
รอสักครู่นะคะ
กันก็ไม่เห็นภาพครับ
อ่ารอแป๊บหนึ่งนะคะ
ไม่เห็นภาพเลยค่ะคุณครูเหมียว
เห็นยังคะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วค่ะ
นะคะ อ่ะ นะคะ รูปนี้คือตัวอะไรคะ มีใครตอบได้บ้าง
ยังไม่เห็นภาพเลยแฮะ
นี่ไงกอไก่เลือตัวเฉยๆตัวอะไรนั่น
ไม่เห็นเหรอคะ รอสักครู่นะคะ
ครับ โอเค
อ่าแปลว่าถ้าแชร์หน้าจอใหญ่จะไม่เห็นใช่ไหม นะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูเหมียวลองแชร์อีกหนึ่งรอบนะคะ
ต่อเสือ
หอเสือ
ต่อเสือครับ
อ่า สอเสือสอเสือคืออันไหนคะลูกหนึ่งสองสามสี่
เสือค่ะ ตัวที่สี่ครับ
เอ๋จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันสิคำตอบคือสอเสือตัวที่สี่นะคะ เก่งมากๆค่ะ ตัวแรกนะคะ ออกเสียงคล้ายๆกันนะคะ แต่เสียงจะต่ำลงมาคือซอโซ่นะคะ ตัวที่สอง
ต่อ
สอสารา ตัวที่สามสอลือสีนะคะ ตัวที่ถูกต้องคือตัวที่สี่สอเสือนั่นเอง เก่งมากๆเลย ไหนไปภาพที่สองกันดีกว่าอย่างรวดเร็วว่าเรารู้จักตัวนี้ไหม ตัวอะไรเนี่ย ดูจากภาพแล้วคิดว่าตัวอะไรคะ
ยังไม่เห็นภาพเลย
ภาพไม่ขึ้น
ก็ยังไม่เห็นค่ะ
รอสักครู่นะคะ
ไม่เห็นเลยยังไม่ขึ้นอ่ะ
ขึ้นยัง
มาแล้วมาแล้ว
ลอลิง
เห็นแล้วค่ะ ครับ ลอลิงค่ะ
นะคะ อ่ะ
ตัวที่สองครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่
สามตัวที่สาม
อืมลอลิง
อ่า ตัวที่สามหรอเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
อ๋อหนึ่งสองสามสี่อ๋อ
ถูกต้องค่ะ ตัวที่สามลอลิงนะคะ ลอลิง นะคะ
นับหนึ่ง
ลอลิง
สอง
ตัวแรกคือรอเรือนะคะ
สี่
ออกเสียงคล้ายๆกับลอลิงแต่จะกระดกลิ้น ตัวที่สองเสียงไม่เหมือนกันเลย วอแหวน
อ๋อนับแล้วกัน
ตัวที่สามคือตัวที่ถูกต้องคือลอลิง และตัวสุดท้ายออกเสียงต่างจากชาวบ้านชาวช่องมาก คือตัว ยอยักษ์นะคะ
แล้วยอยักษ์
ยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นภาพเลย
ตัวที่สี่ยอยักษ์
เจอยัง
ใครเขียนหน้าจอ
เคย
อนุญาตไม่ให้เขียนหน้าจอนะคะลูก
ที่แต่รอลิง
อ่ะ โอเคนะคะ
ไม่เขียนบนพื้นก็ได้ไม่เขียนหน้าจอ
อ่ะ พร้อมจะไปตัวสุดท้ายกันหรือยังคะลูก
พร้อมแล้วค่ะ
อ่า ตัวสุดท้ายนะคะ
ชอช้าง ชอช้าง
ชอช้างตัวไหนคะ
ตัวที่สองมาเดิมที่สอง
ตัวที่สองเหรอ ไหนคำตอบคือ ชอช้างตัวที่สองถูกต้องค่ะ ตัวแรกหน้าตาคล้ายกันเลย แต่ไม่มีหางคือตัวขอไข่นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ขอเอ่อขอขวดนะคะ
ก็ไก่
และตัวสุดท้ายหน้าตาคล้ายกับตัวชอช้าง แต่ว่าเขามีหยักนะคะ คือตัวซอโซ่นะคะอ่ะเก่งมากๆเลยนะคะอ่ะถึงเวลาทำใบงานกันแล้วนะคะ ทุกคนไปเตรียม ใบงานหน้าตาแบบนี้มานะคะ
วัว หน้าแผ่นเดิมแน่ๆเลย ไหนไหนไหน
นะคะ คนไหนที่ได้มาแล้วนะคะเขียนชื่อก่อนอ่าวันนี้เราจะเริ่มฝึกเขียนวันที่กันแล้วนะคะพอเรามาเปิดเรียนเราจะได้ฝึกเขียนวันที่ได้นะคะ อ่ะบนหัวกระดาษนะคะจะมีที่ว่างอยู่ให้นักเรียนเขียนวันที่ตามนี้นะคะวันศุกร์ที่สิบสามพฤษภาคม
ไม่ไม่เขียน
พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ
หนูไม่เห็นภาพค่ะหนูไม่เห็นภาพค่ะ
ไม่เห็น
ไม่
อ่าได้ได้เดี๋ยวครูเหมียวเปิดเป็นหน้าจอเล็กนะคะแบบนี้จะเห็นไหม
เห็นแล้วค่ะ
โอเคนะคะ
เห็นแล้ว ค่ะ
เขียนด้วยวัน้ตัวเล็กๆหน่อย
โอ
ต้นไม้
ยังยัง
แม่ครับเขียนยังไงอ่ะ
ก็เนี่ยวอแหวน
บัวแหวนเหรอ
ตัวเล็กๆอย่าตัว
อ่านะคะข้างบนสุดนะคะเป็นวันที่นะต่อไปนี้พอเราเปิดเทอมมาเราจะฝึกเขียนวันที่กันแล้วนะคะ นะคะคนไหนเขียนคล่องแล้วนะคะดีมากคนไหนไม่เคยเขียนเลยนะคะบางคนเขียนติดกันหมดเลยนะคะเวลาหนูเขียนหนูสังเกตดูในตัวอย่างนะคะครูเหมียวจะมีการเว้นช่องด้วยฉะนั้นเราต้องฝึกเขียนตัวให้ตัวเล็กๆแล้วก็รู้จักการเว้นช่องไฟนะคะห้ามเขียนติดกันหมดเลยนะลูกค่อยๆฝึกเขียนนะคะถ้าจะดีมากนะคะเอาไม้บรรทัดมาตีเป็นเส้นบรรทัดสองเส้นนะคะจะช่วยทำให้น้องฝึกเขียนได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นชื่อเล่นนักเรียนสามารถเขียนได้ตามอัธยาศัยเลยว่าจะเขียนภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะคะถ้าคนไหนเขียนเป็นแต่อังกฤษลองฝึก เขียนชื่อเล่นตัวเองเป็นภาษาไทยดูด้วยนะคะจะได้เขียนเป็นนะ อ่าวันที่บางคนอาจจะไม่เคยเขียนเลยนะคะสามารถฝึกเขียนได้นะคะ เริ่มฝึกเขียนกันตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวเปิดเทอมมาครูเหมียวจะดูซิว่ามีใครนะคะเขียนวันที่เป็นแล้วบ้างนะคะอ่ะพยัญชนะทั้งสี่สิบตัว สิบสี่ตัวนะคะเดี๋ยวเราจะ มาดูคลิปวิดีโอทบทวนกันหนึ่งรอบนะคะ
หนูทำไปแล้วค่ะ
จริงเหรอลิซ่าทำแล้วอ่ะเดี๋ยวรอดูผลงานตอนส่งมาในในไลน์นะคะระหว่างนี้ทบทวนดูซิว่าเราเขียนสวยเป๊ะเหมือนกับตัวอย่างเขาหรือเปล่านะคะหรือเราเขียนเริ่มต้นเขียนหัวถูกไหมบางคนเริ่มจากหางมาหัวนะคะแบบนี้จะผิดนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันระหว่างรอเพื่อนเขียนนะคะ อ้าว กอไก่นะคะ เริ่มจากหัวแล้วก็ เขียนปากแล้วก็โค้งนะคะ ตัวที่สองนะคะเขียนหัวนะคะแล้วก็ทำคอให้เหมือนกับ หอยทากคอขวดนะคะลากเส้นตรงๆให้เหมือนตัวอย่าง ข้อสามนะคะตัว ขอขวดเนี่ยจะคล้ายๆกับขอไข่แต่ว่าเขาจะมีหยักนิดนึงก่อนที่จะทำเป็นคอขวดนะคะ ถ้าเขียนได้ตามตัวอย่างนี้เป๊ะนะคะถือว่าดีมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมาก คอควาย เวลาเขียนอย่าให้หัวนะคะไปชนผนังไปชนตัว ตัวหลังคานะคะให้อยู่ตรงกลางบางคนเขียนวงกลมแล้วเขียนไปติดกับตัว ตัวหลังคา โค้งๆค่ะทำให้มันดูไม่สวย คอคนเขียนคล้ายๆกับคอควายแต่ว่าหยักเนี่ยต้องหยักสองขยักนะคะ พยายามเขียนขยักให้อยู่ตรงกลางนะคะจะทำให้คอคอขวดเราเอ้ยคอคนนะคะเราสมดุล
ก็เดี๋ยวฟังก่อนว่าเขาเขียนว่ายังไง
เขียนรอยจานให้หน่อย
อะไร
เขียนรอยจานให้หน่อย
คอระฆังนะคะจะเขียนยากนิด
อาจารย์
เขียนรอยจาน
นึงนะคะเริ่มต้นเขียนคล้ายๆกับขอขวดแต่ว่าเราจะมีเขียน
เออเดี๋ยวก็ได้เขียนว่าเขาให้เขียนว่าไง
เขียนวันที่เขียน
ม้วนด้านล่างด้วยนะคะ
ก็ย่าลืมวันที่ยี่สิบสาม
เขียนวัน
งองูเขียนง่ายมากวิธีการเขียนงองูนะคะให้เริ่มจากหัวแล้วขีดลงมาตรงๆแล้วก็ทะแยงนะคะเขียนเส้นทะแยง
เป็นตัวเลขไม่ใช่หรอ โอ้ยต้องมีงานด้วยว่ะ
เนี่ยเนี่ย
จอจานนะคะเริ่มจากตรงกลางบรรทัดนะคะแล้วก็ขีดทะแยงแล้วก็ทำเป็นหลังคานะคะชอชิงเริ่มจากตรงกลางนะคะเริ่มจากตรงกลางขีดลงมาทำเป็น ม้วนๆนะคะแล้วก็สร้างหลังคาเวลาขีดโค้งตอนสุดท้ายนะคะโค้งให้มันคลุมตัวหัวด้วยอย่าโค้งนิดเดียวนะคะชอช้างนะคะเริ่มจากหัวทำเป็นคอขวดชอช้างต้องมีคอขวดต้องมีตัวคอคอดด้วยนะคะ แล้วก็ขีดลงมาตรงๆนะคะ แล้วก็ตวัดท้ายส่วนซอโซ่ ซอโซ่เขียนคล้ายๆกับชอช้างแต่ว่าตรงคอคอเขานะคะให้เขียนขยัก สองขยักนะคะให้เท่ากันชอเชอนะคะชอเชอนะคะไม่ค่อยได้เขียนแต่ว่าต้องฝึกเขียนเยอะๆนะคะสังเกตนะคะว่าตัวม้วนกลมๆกลมๆสองอันเนี่ยเขาจะไม่ชนติดกันนะคะห้ามเขียนชนติดกันนะคะ ยอหญิ เป็นตัวที่เราฝึกเขียนเยอะพอสมควรนะคะ ก็วิธีการเขียนพยายามบังคับมือให้เขียนเป็นเส้นตรงนะคะ โค้งให้โค้งสวยๆอย่าโค้งเบี้ยวนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ เว้นลงมานิดนึงนะคะแล้วค่อยเขียนตัวด้านล่างของดอหญิง อย่าเขียนติดกันนะคะ ตัวนี้ดอชฎา ดอชฎานะคะ จะเริ่มจากหัวนะคะ เขียนลงมาโค้งคล้ายๆปกติ แต่ว่าเราต้องลากเส้นด้านล่าง เลยบรรทัดลงมาแล้วค่อยตวัดนะคะ ตอประตักนะคะ เขียนคล้ายกับดอชฎา แต่ว่าเวลาขยักนะคะ เราต้องขยักขึ้นขยักลงก่อนค่ะ ขยักขึ้นขยักลงแล้วค่อยม้วนนะคะ ตามตัวอย่างเลย ขอฐานนะคะ เริ่มต้นเขียนคล้ายๆกับจอจานนะคะ เริ่มจากกลางบรรทัด พอใกล้จะสิ้นสุดบรรทัดนะคะ อย่าให้เกินบรรทัดนะ ข้างบนตวัดหัวเหมือนรอเรือ ส่วนด้านล่างลงมานิดนึง ขยักขึ้นขยักลง แล้วก็ม้วนคล้ายๆกับตัวตอประตักนะคะ พอนางมนโทนะคะ หัวนะคะ ลงมาจากบรรทัดนิดนึง อย่าติดกับบรรทัดบนนะคะ ทำเป็นคอขวดด้วยนะคะ ขยักสอง ครั้งแล้วก็ทำเป็นคอขวด จากนั้นก็ ทะแยงมุมโค้ง ก็ลากเส้นตรงค่ะ ส่วนตัวต่อมานะคะ ทอผู้เฒ่านะคะ ทอผู้เฒ่านะคะ เริ่มต้นเขียนนะคะ กลมๆตรงกลางนะคะ แล้วก็ทะแยงขึ้นไปขยักสองอัน ลงมาม้วนนะคะ แล้วก็ลากยาว ตัวต่อมานอนเนนะคะ เขียนคล้ายๆกับยอหญิง แต่ว่าเราจะไม่ขีดเส้นตรง เราจะใช้วิธีม้วนหางตอนท้ายนะคะ ดอเด็กตัวนี้ทุกคนเขียนต้องเขียนได้ เพราะว่าเวลาเขียนชื่อต้องเขียนตัวนี้เริ่มต้นนะคะ ดอเด็กนะคะ สังเกตอย่าให้หัวกลมๆไปชนกับหลังคาหรืออะไรนะ ให้อยู่ตรงกลางโดดๆสวยๆ ตอเต่าก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะขยักหัวข้างบนนะคะ พยายามขยักตรงกลางนะคะ เพื่อที่ตอเต่าเราจะได้สวย อย่าขยักเบี้ยวนะคะ ถอถุงให้เอาหัวเข้านะคะ ถอถุงเอาหัวเข้า นะคะ แล้วก็ทำปากจิกคล้ายๆกับกอไก่นะคะ ก็จะสวย นะสำหรับตัวนี้ ทอทหารอดทนนะคะ กลม ลงมา ทำเป็นเส้นโค้งเป็นหลังคา ทอธงนะคะ เริ่มประมาณกึ่งกลางบรรทัดนะคะ ขีดเป็นเส้นตรง แล้วก็ตวัดหัวเหมือนรอเรือ อย่าให้เกินบรรทัดนะคะ ถูหัวกลม ลากเส้นลงมา ลากไปทางขวาแล้วม้วนหางขึ้น นะคะ เวลาเขียนวงกลมให้เขียนเป็นรูๆนะลูกอย่าเขียนเบี้ยวๆบิดๆนะ บอใบไม้หัว กลมลากเส้นตรง นะคะลากเส้นตรงหมดเลย ปอปลาเหมือนกับบอใบไม้นะคะแต่ว่าลากหางให้ยาวเกินบรรทัดขึ้นไปนะคะจะได้เห็นชัดเจนว่าตัวไหนบอใบไม้ตัวไหนปอปลา ผอผึ้งนะคะเวลาขีดทำเห็นไหมเขาจะขีดเป็นเส้นตรงไม่โค้งนะคะแล้วก็ขยักขึ้นขยักลงแบบนี้นะคะ ฝอฝานะคะเหมือนกับตัวผอผึ้งแต่ว่าจะหางยาวกว่านิดนึงนะคะ พอพานหัวกลมลากเส้นลงมาทะแยงขึ้นทะแยงลงและ ขีดขึ้นไป พอพานนะคะ หัวกลม เหมือนกับพอพานเลยแต่ว่าตอนท้ายนะคะจะลากเส้นยาว ขึ้นไป ค่ะ พอสำเภานะคะ หัวออกนะคะแล้วก็ทำเขียนเหมือนตัวกอไก่มีปากจิกนะคะ มอม้าคึกคักนะคะมอม้าเขียนหัวกลมๆนะคะแล้วก็ลงมาม้วนจากนั้นลากไปทางขวาและลากขึ้นตรงค่ะ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่นะคะ หัวกลมขยักหนึ่งขยักสอง ขีดเส้นตรงและลากขึ้นไป รอเรือนะคะรอเรือหัวกลมนะคะลากขึ้นไปแล้วก็ตวัดพยายามตวัดอย่าเกินบรรทัดนะคะลอลิงนะคะหัวกลมๆขึ้นตรงนิดนึงแล้วค่อยโค้งนะคะลากขึ้นแล้วก็ทำเป็นหลังคาให้ติดเส้นบรรทัดบนเลย วอแหวนนะคะหัวกลมๆและลากเส้นตรงๆพอใกล้จะสิ้นสุดบรรทัดค่อยโค้งนะคะจะทำให้ได้วอแหวนที่หลังตรงสวยงาม สอสลาเริ่มต้นเขียนแบบคอควายนะคะอย่าให้หัวกลมๆชนผนัง แล้วก็ขีดหางให้เขานิดนึง สอฤาษีนะคะ เขียนเริ่มต้นเหมือนตัวบอใบไม้แต่ตอนท้ายให้เขียน กลมๆนะคะคล้ายๆกับไม้หันอากาศนะคะอย่าให้กลมๆชนผนังนะ นะคะสอเสือเริ่มต้นเหมือนกับลอลิงเลยนะคะแต่ว่าตวัดหางตอนท้ายนะคะ หอหีบหัวกลมๆลากเส้นลงมาทะแยงไปทางขวาม้วนหัวกลมและลากตรงลงมา ลอจุฬาไม่ค่อยได้ฝึกเขียนนะ ต้องฝึกเยอะๆหน่อยตัวนี้เริ่มต้นเขียนคล้ายๆพอพานนะพอฟอฟันนะคะเดี๋ยวฟอฟันจะลากตรงอันนี้ให้เราม้วน นะคะม้วนหัวด้วยนะคะ ออ่างนะคะ กลมๆตรงกลางลากเส้นตรงขีดไปทางขวาและโค้งเป็นหลังคาขึ้นนะคะ และตัวสุดท้าย การเขียนเริ่มต้นคล้ายๆกับคออ่างเลยแต่ว่าตอนท้ายนะคะให้โค้งแล้วก็ม้วนหัวนะคะใหญ่ๆแบบนี้ ก็จะได้ตัวฮอนกฮูกที่สมบูรณ์แล้ว ยังไงกันบ้างคะสำหรับพยัญชนะภาษาไทย สี่สิบสี่ ตัวเราได้ทบทวนวิธีการเขียนที่ถูกต้องถูกต้องกันแล้วนะคะก็เด็กๆก็น่าจะ จำได้แล้วนะคะแล้วก็น่าจะบางคนนะคะเขียนผิดพอได้ดูคลิปวิดีโอแล้วก็จะได้ฝึกเขียนให้ถูกต้องนะคะตามแบบที่เขากำหนดนะคะตอนท้ายนะคะของใบงานครูเหมียวให้เด็กนักเรียนนะคะทุกคนขีดด้านล่างนะคะขีดเส้นด้านล่างแล้วเขียนชื่อจริงด้วยค่ะครูเหมียวจะให้ฝึกเขียนทั้งชื่อเล่นและชื่อจริงนะคะแต่ว่าจะเพิ่มมาตรงหัวกระดาษวันนี้ที่มีเขียนวันที่นะคะทุกคนอย่าลืมเขียนชื่อจริงท้ายใบงานนะคะคุณครูเหมียวจะรอดูนะคะเขียนให้สวยงามเลยสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเหมียวก็ทบทวนพยัญชนะภาษาไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวครบแล้วนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายใบงานของเราที่เสร็จสมบูรณ์ตรวจสอบเรียบร้อยว่าสวยงามแล้วลงในไลน์กลุ่มเพื่อที่คุณครูเหมียวจะได้ตรวจสอบดูว่านะคะใบงานของเราเรียบร้อยถูกต้องทุกอันหรือเปล่านะคะ
ค่ะคุณครูเหมียว
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ครูเหมียวขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ย